สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tarot by Luktan ช่องที่ดูดวงแบบคู่คิดเป็นกัลยาณมิตรแห่งใจค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นการดูดวงชาวราศีกรกฎหรือผู้ที่ผูกลัคนาแล้วเป็นราศีกรกฎในช่วงเดือนกรกฎาคม 2564 ค่ะ ช่องนี้เราจะอ้างอิงการแบ่งวันที่ตามโหราศาสตร์ตะวันตก ฉะนั้นผู้ที่เกิดราศีกรกฎก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 มิถุนายนนะคะ ถึง 21 กรกฎาคมค่ะ สำหรับใครที่ต้องการดูตามลัคนาและยังไม่ทราบลัคนานะคะ ลูกตาลจะแปะลิงก์เว็บไซต์ในการหาลัคนาไว้ให้ด้านล่าง การทำนายครั้งนี้นะคะ จะเป็นการทำนายโดยกว้างไม่ได้เฉพาะเจาะจงสำหรับใครเป็นพิเศษ ฉะนั้นดูได้เพื่อเป็นกำลังใจเป็นแนวทางนะคะ แต่สำหรับการดูดวงนะคะ เพื่อการตัดสินใจยังไงแนะนำเป็นการดูดวงส่วนตัวจะดีกว่า แล้วก็สามารถติดต่อลูกตาลได้ที่ LINE แอดค่ะ @tarot by Luktan ตามนี้เลยนะคะ ก็สามารถสอบถามรายละเอียดได้ค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขอ Happy Birthday ชาวราศีกรกฎทุกท่านนะคะ ขอให้คุณมีความสุขค่ะ แล้วก็มีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ คิดอะไรขอให้สมความปรารถนา ถ้าไปในทิศทางที่ดีนะคะ ไพ่ตรงกลางของคุณคือ 2 ถ้วยค่ะ The Wheel of Fortune นะคะ Ace of Swords นะคะ Magician ค่ะ Emperor ค่ะ Nine of Pentacles ค่ะ ตัวของ Six of Swords ค่ะ The World Two of Swords และใบสุดท้ายนะคะเป็น The Moon ค่ะ ในเดือนกรกฎาคมนี้ค่ะ ลูกตาลมองว่าชาวราศีกรกฎมีโอกาสที่จะได้พบคู่นะคะ มีผู้ใหญ่อุปถัมภ์แล้วก็ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จนะคะ มีการพัฒนาตัวเองเป็นทิศทางที่ดีมากๆเลยค่ะในด้านของการงานแล้วก็การเงินนะคะ ช่วงที่ผ่านมาค่ะ Six of Swords แล้วก็ Two of Swords ขึ้นมานะคะ ลูกตาลมองว่าก่อนหน้านี้มันอาจจะมีปัญหาที่คุณยังลังเลสงสัยยังไม่รู้จะแก้ไขไปในทางไหนเนาะ แต่ Six of Swords ขึ้นมาเนี่ยมันบ่งบอกว่าทุกอย่างกำลังคลี่คลายไปในทางที่ดี ความกังวลความสงสัยของคุณนะคะ มันจะถึงจุดสิ้นสุด The World ขึ้นมานะคะ แต่มองว่าคุณอาจจะใช้ skill ใช้ สิ่งที่คุณมีนะคะ แก้ไขปัญหาทุกอย่างคลี่คลายทุกอย่างไปในทางที่ดีได้นะคะ ตัวของ Two of Cups ขึ้นมาเป็นไพ่ตรงกลางนะคะ ลูกตาลมองว่าเดือนนี้นะคะ คุณมีโอกาสได้ในเรื่องของการงานเนี่ยมีโอกาสได้หุ้นส่วนหรือกัลยาณมิตรที่ดีค่ะ ถ้าทำงานเนี่ยงานประจำเนี่ยคุณจะเจอเพื่อนร่วมงานที่ดีมาคอยหยิบยื่นความปรารถนาดีให้กับคุณนะคะ คอยช่วยเหลือ support สนับสนุนเนาะ The Emperor ขึ้นมาค่ะ ลูกตาลมองว่าตัวของคุณอาจจะมีผู้ใหญ่ที่มาคอยช่วยเหลืออุปถัมภ์นะคะ ถือว่าเป็น backup ที่ดีให้สำหรับคุณได้เลยนะคะ หรือตัวคุณเองค่ะอาจจะมีโอกาสในการ สร้างผลงานนะคะ มีความเป็นผู้นำนะคะ มีโอกาสในการวางแผนงานขึ้นมาเนาะ แต่สิ่งที่สำคัญค่ะ ก็คือคุณเองก็จะต้องมีทางพระเดชแล้วก็พระคุณเนาะ เหมือน The Emperor เนี่ยในมุมที่ดีคือมีความเป็นผู้นำสูง แต่บางทีอะค่ะ คุณก็จะใจร้อนมาก ฉะนั้นอาจจะเป็นสิ่งที่คุณจะต้องค่อยๆปรับ ค่อยๆจูนมานะคะ ตัวของ Nine of Pentacles ขึ้นมาค่ะ ลูกตาลมองว่าเงินเดือนนี้เนี่ยอาจจะเข้ามาค่อนข้างเยอะนะคะ แต่ก็ต้องระวังการใช้จ่าย Nine of Pentacles เนี่ยบ่งบอกว่าเงินเข้ามามีให้เราใช้ค่ะ แต่คุณเองค่ะจะต้องควบคุมการใช้จ่ายด้วย ไม่งั้นจะกลายเป็นการใช้จ่ายแบบเกินตัวนะคะ Wheel of Fortune ขึ้นมาค่ะ มีโอกาสโชคลาภเข้ามาได้นะคะ หรือว่าธุรกิจในด้านอสังหาริมทรัพย์มีโอกาสเติบโตไปในทางที่ดี ตัวคุณเองค่ะ ถ้าคุณเนี่ยเป็นคนที่ทำงานธุรกิจอะไรเนี่ยค่ะ คุณจะใช้ skill ของคุณ มีการเรียนรู้นะคะ มีการพัฒนา Product Service ต่างๆเนี่ยไปในทางที่ดีนะคะ Ace of Swords The Magician ขึ้นมาค่ะ ทุกอย่างประสบความสำเร็จได้เลยนะคะ แต่ใบสุดท้ายของคุณเป็น The Moon ลูกตาลมองว่าธุรกิจด้านอาหารเครื่องดื่มเนี่ยจะโดดเด่นนะคะ หรือว่าเรื่องอะไรที่เกี่ยวกับน้ำๆเนาะก็ถือว่าจะมีโอกาสที่ประสบความสำเร็จได้ แต่ถ้าคุณอยู่นอกธุรกิจพวกนี้เนาะเป็นสิ่งที่คุณนะคะจะต้องระวังนิดนึงเหมือนกันเนาะ The Moon บ่งบอกถึงความไม่ชัดเจนค่ะ ความสุขของเราในวันนี้ที่เราเห็นอยู่นะคะ มันอาจจะไม่ได้เป็นสิ่งที่ ดีเสมอไป The Moon ขึ้นมานะคะ บ่งบอกให้เราอะค่ะกลับมาตระหนักค่ะว่าสิ่งที่เราเห็นนะวันนี้มันอาจจะยังไม่ได้เป็นสิ่งที่จีรังยั่งยืนนะคะ The Moon มันมีความไม่ชัดเจนค่ะ ถ้าในวันนี้รายได้ของคุณเยอะ คุณอย่าลืมที่จะระแวงระวังไว้นะคะ คือกลับมาระวังไว้ด้วยนะคะ ต้องเก็บเงินไว้บ้างนะคะ ไม่ใช่ใช้จ่ายเกินตัวเนาะ Nine of Pentacles นะคะ ขออนุญาตพูดอีกรอบหนึ่งก็คือเรื่องของการใช้เงินนะคะ แต่มองว่าเงินเข้ามาหาคุณเยอะ แต่คุณก็จะใช้จ่ายเงินเยอะใช้สะบัดไปเนาะ ซึ่งระวังว่าเดี๋ยวอนาคตเนี่ยมันอาจจะการเงินมันอาจจะเข้ามาไม่ดีเท่านี้นึกออกไหม ฉะนั้นคุณจะต้องวางแผนในระยะยาวด้วยค่ะนะคะตันมาว่าการงานแล้วก็การเงินของชาวราศีกรกฎก็ถือว่าดีก็ถือว่าปังเนาะ แต่ก็ต้องระวังค่าใช้จ่ายในอนาคตไปด้วยค่ะ เก็บเงินสำรองไว้บ้างนะคะสำหรับชาวราศีกรกฎนะ ในส่วนของการเรียนนะคะ พี่ลูกตาลมองว่าน้องๆชาวราศีกรกฎค่ะ ช่วงที่ผ่านมาอาจจะเป็นช่วงที่เราค่อนข้างมึนงงนิดนึง หรือว่าไม่แน่ใจว่าอุปสรรคปัญหามันจะเป็นในทิศทางไหน แต่สุดท้ายมันจบได้เนาะ The World ขึ้นมาค่ะ น้องๆอาจจะประสบความสำเร็จได้ขณะที่เราต้องการได้เนาะ ตัวของ Two of Cups ขึ้นมาเป็นไพ่ตรงกลางค่ะ พี่ลูกตาลเชื่อว่าน้องๆจะเจอกัลยาณมิตรที่ดี กัลยาณมิตรที่ดีในที่นี้ไม่ได้หมายถึงคนรักเท่านั้น แต่อาจจะหมายถึงเพื่อนที่ดีนะคะ อาจารย์ที่ดี หนังสือดีๆ ก็มีโอกาสได้เหมือนกันเนาะ The Emperor ขึ้นมาค่ะ คุณพ่อนะคะ หรือว่าผู้ใหญ่อาจารย์ที่เป็นผู้ใหญ่นะคะ จะคอยช่วยเหลือ support สนับสนุนในเรื่องของการเรียนนะคะ ตัวเราเองค่ะ Nine of Pentacles ขึ้นมานะคะ เรามีความชิลในการเรียนเนาะ เราเรียนเรียนเล่นๆ เราของไปของเราเรื่อยๆเนี่ย แต่ถามว่ามันทำได้ไหม ตอนนี้มันยังทำได้อยู่นะ แต่สิ่งที่อยากให้ระมัดระวังก็คือ The Moon ขึ้นมานะคะ เป็นใบสรุปนะ พี่ตาลมองว่าเราอะค่ะจะเรียนให้ดีกว่านี้เราก็ทำได้ Wheel of Fortune Eight of Swords แล้วก็ Magician บ่งบอกถึงความเก่งความฉลาดความพัฒนาตัวเองอยู่แล้วนะคะ แต่ใบสุดท้ายเป็น The Moon ค่ะ อย่ามัวแต่หลงเล่นอยู่เนาะ พอถึงเวลาเดี๋ยวอาจจะแบบทำงานไม่ตรง deadline ก็เป็นไปได้จะมาปวดหัวทีหลังได้นะคะสำหรับชาวราศีกรกฎนะในด้านความรักนะคะ คนโสดค่ะ ชาวราศีกรกฎนะคะเดือนนี้คุณเองมีโอกาสที่จะมีคนดีๆเข้ามาเนาะเขาคนนั้นอาจจะเป็นคน ธาตุไฟนะคะเมษสิงห์ธนูเนาะหรือว่าจะเป็นคนธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกก็มีโอกาสเข้ามาหาคุณอยู่เหมือนกันค่ะคนคนนี้นะคะ Two of Cups ขึ้นมาเนี่ยน่าจะเป็นคนที่มีศีลเสมอกันหรือว่าเข้ามาแล้วเป็นคู่ที่ดีนะคะแต่ตัวคุณเองค่ะก็อาจจะยังไม่แน่ใจนะคะเพราะยังสนุกกับความโสดอยู่เนาะ Nine of Pentacles ค่ะบ่งบอกว่าเรายังหวงชีวิตความโสดเราแบบยังไม่ได้สนใจความรักมากเท่านั้นแต่ว่า The Moon ขึ้นมาค่ะอย่ามาเสียใจทีหลังนะมันอาจจะมีความไม่ชัดเจนนะคะคุณอาจจะคุยกับเขาได้แต่อาจจะเริ่มต้นในลักษณะการเป็นของการเป็นเพื่อนหรือว่าการค่อยๆคุยเป็นพัฒนาจากคนคุยก่อนนะคะ The Moon ขึ้นมาแต่มองว่าสุดท้ายยังไม่ได้สรุปกันแต่ว่าถือว่าเป็นโอกาสที่มีคนดีๆเข้ามาค่ะก็เปิดใจนะคะรับ energy ดีๆได้นะคะสำหรับคนโสดนะในส่วนของคนมีคู่ค่ะช่วงที่ผ่านมานะคะปัญหาอุปสรรคต่างๆนะคะที่เคยมีมาจะค่อยๆผ่อนคลายค่อยๆแก้ไขเรื่องอะไรที่เป็นประเด็นเรื่องอะไรที่เป็นเรื่องสงสัยนะคะก็จะมีการแก้ไขปรับปรุงเป็นทางที่ดีค่ะ Two of Cups เป็นไพ่ตรงกลางนะคะลูกตาลมองว่าในเดือนนี้คุณจะเป็นโอกาสในการปรับจูนสมดุลกันนะคะคุณเองนะคะอาจจะต้องเหมือนแบบออกจากการที่แบบอยู่กับตัวเองเยอะๆค่ะอาจจะต้องหันหน้าเข้ามาคุยกับพูดคุยกับคนรักของคุณกันให้มากขึ้นนะคะ Wheel of Fortune Eight of Swords แล้วก็ Magician ค่ะจะมีการสื่อสารมีการปรับมีการจูนกันมาให้ดีๆนะคะใบสุดท้ายนะคะเป็น The Moon ลูกตาลมองว่าความเครียดความวิตกกังวลยังมีนะคะในเรื่องของความรักนะคะหรือบางครั้งนะคะในเดือนนี้คุณอาจจะต้องเพิ่มบรรยากาศในความโรแมนติกมากขึ้นนะคะจะทำให้ความรักของคุณดีขึ้นได้ค่ะThe Moon เป็นใบสรุปเนาะความรักมันอาจจะมีความไม่ชัดเจนหรือว่ามีความสงสัยตัวคุณเองแต่รู้สึกว่าจริงๆพยายามปรับพยายามจูนแล้วแต่คุณเองอาจจะมีความแบบมีภาวะในความเครียดวิตกกังวลหรือว่าค่อนข้างหึงหวงนะคะฉะนั้นนะคะต้องระมัดระวังเรื่องพวกนี้ไว้แต่ว่าจริงๆแล้วค่ะมันไม่ได้มีแบบใครเข้ามาที่ทำให้ความรักของคุณสั่นสะเทือนนะมีแต่ตัวของความเครียดวิตกกังวลของคุณเองนะคะฉะนั้นหันหน้ามาปรับมาจูนกันค่ะความรักของคุณก็จะไปในทิศทางที่ดีได้นะคะสำหรับชาวราศีกรกฎนะ ในด้านของสุขภาพค่ะเดือนนี้นะคะแนะนำว่า พยายามปรับสมดุลของร่างกายนะคะจัดเวลาในการกินการนอนทุกอย่างให้เป็นแบบเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะพัฒนาตัวเองไปในทางที่ดีแล้วก็ อาจจะนั่งนานไปหน่อยเนาะบางคราวบางคนเนี่ยอาจจะเหมือนกับความเครียดวิตกกังวลเยอะค่ะแต่รู้สึกว่าคุณเองอาจจะรับผิดชอบอะไรค่อนข้างเยอะแล้วมันทำให้ความเครียดวิตกกังวลมันเกิดขึ้นเยอะบางคนเนี่ยนั่งอยู่นานๆเนี่ยก็ต้องระวังนะคะต้องปรับเปลี่ยนอิริยาบถได้บางคนยัง work from home อยู่เนาะระวังการนั่งนานๆเนี่ยจะนำไปสู่การเป็นออฟฟิศซินโดรมนะคะภาวะตาแห้งนะคะนั่งจ้องหน้าคอมมากเกินไปอันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะสำหรับชาวราศีกรกฎนะ ในส่วนของการทำบุญค่ะ เดือนนี้แนะนำเป็นการทำบุญด้วยของคู่นะคะ ทำบุญด้วยของน้ำน้ำนะคะ ก็จะถือว่าจะเป็นอะไรที่แบบดีสำหรับคุณนะคะ เป็นการเสริมดวงได้นะคะ หรือจะเป็นการให้ในเรื่องของการศึกษานะคะ ให้ปัญญานะคะ แชร์ธรรมทานก็ได้นะ อันนี้ที่แบบยกตัวอย่างนะคะ แต่ว่าสิ่งที่ตาลบอกตลอดเลยค่ะ ว่าการทำบุญจริงๆแล้วทำบุญเท่าไหร่ ทำบุญที่ไหน ทำบุญอย่างไรเนี่ยมันได้หมด ขอให้คุณนะคะทำด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์ ทำตามด้วยกำลังศรัทธาตามหลักศาสนาของแต่ละคนได้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมที่จะทำบุญกับพ่อแม่บุพการีคนที่เลี้ยงดูคุณมาด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็ติดตามนะคะ เชื่อมั่นในตัวเองศรัทธาในความดีค่ะ ขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สินเสมอแล้วเจอกัน สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ